สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ เช้าวันนี้ที่จังหวัดลำปาง นะครับ อากาศร้อนมากๆเลยนะฮะตอนนี้ก็สามสิบกว่าองศา นะคาดว่ากลางวันกลางวันก็น่าจะ สามสี่สิบ เมื่อวานก็สี่สิบเกือบสี่สิบเอ็ดองศาฮะอากาศร้อนจัดเลย นะครับวันนี้ขนาดตอนเช้าแล้วเนี่ยนะฮะ ยังไม่สิบโมงเลยนะฮะอากาศก็ยังร้อนจัดนะครับ แต่ที่ร้อนไปกว่านั้นก็คือเรื่องของการเมือง นะฮะ ที่กำลังอภิปรายกันในสภานะฮะผลจะออกมาอย่างไรก็เป็นเรื่องของการเมือง เพราะว่าหลายๆเรื่องนะฮะที่เราติดตามดูเนี่ยนะฮะ ประชาชนไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลย จากเกมของการเมืองที่เล่นกันอยู่ในสภาขณะนี้ นี่คือเรื่องที่น่าเป็นห่วง เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจนะฮะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การแก้ไข การ กระทำของเจ้าหน้าที่รัฐต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนและคนชาติพันธุ์เนี่ย ยังไม่ได้รับการแก้ไข ตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่ นะครับ รัฐบาลก็มัวแต่แสวงหาอำนาจแสวงหาผลประโยชน์ นะนายกรัฐมนตรีก็เดินสาย นะ ไปทั่ว นะครับ อยู่ในประเทศก็บอกเศรษฐกิจไทยกำลัง พินาศ ชิบหาย นะครับไปต่างประเทศก็ไปชวนเขามาลงทุน สรุปแล้วก็เลยหาจุดยืนไม่ได้ว่าประเทศไทยเราจริงๆเป็นอย่างไร ถ้าประเทศไทยเรากำลังย่ำแย่อย่างที่นายกรัฐมนตรีว่า แล้วใครที่ไหนเขาจะกล้ามาลงทุนล่ะครับ นะ ตรงนี้ก็ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลย ส่วนวงการสีกากีก็ฟัดกันนัวเนีย ประชาชนไร้ที่พึ่งณเวลานี้ประชาชนไร้ที่พึ่งจริงๆครับพี่น้องครับ พึ่งใครไม่ได้เลยนะฮะ หน่วยงานราชการก็พึ่งลำบาก เขาก็จะเข้าข้างกัน อย่างกับ บางที่บางแห่งนะมีการกระทำความผิดชัดเจน นำเรื่องร้องเรียนแทนที่จะได้รับการดูแลแก้ไขกลับกลายเป็นว่า ผู้ที่ถูกร้องเรียนนะฮะกลายเป็นผู้ต้องหาครับ เพราะเขาเข้าข้างกัน นี่คือปัญหาของประเทศปัญหาของชาติ ที่เกี่ยวโยงมาถึงประชาชนเวลานี้ครับ ผมเต่านินจาเคยบอกนะฮะแล้วก็ยังทำงาน ช่วยเหลือเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอดแม้กระทั่งวันนี้ เมื่อสองวันที่ผ่านมาได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับ ความไม่เป็นธรรมใน เรือนจำ เราก็เข้าไปดำเนินการจัดการนะจนทุกอย่างเรียบร้อย ได้รับความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้คุมและก็ผู้ต้องโทษผู้ต้องขัง ที่ถูกกระทำนะถูกทำร้ายร่างกาย ทุกอย่างจบลงด้วยดี เสร็จไปอีกหนึ่งเรื่อง เมื่อวาน เรื่องของการที่มี กระบวนการเปิดร้านค้ากัญชา เด็กและเยาวชนนะฮะเด็กเล็กๆนะครับอายุ สิบสอง สิบสาม พากันไปสูบไปเสพ สร้างความเดือดร้อนรำคาญ เขาได้มีการแจ้งมีการร้องไปทางส่วนราชการ ก็มีการมาปิดแค่สิบห้าวันสามสิบวันเสร็จแล้วก็มาดำเนินการต่อ แต่หลังจากที่เขามาร้องเรียนที่เรา นะครับเราได้มีการนำเสนอเรื่องราวไปแล้ว ก็มีการเข้ามาดำเนินการปิดสถานที่แห่งนี้อย่างถาวร เราก็ขอขอบคุณแหละครับ ขอบคุณผู้ว่า ราชการจังหวัดลำปางขอบคุณปกครองขอบคุณตำรวจ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่าย นะครับที่ เห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเด็กและเยาวชน ไม่อย่างนั้นประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะณเวลานี้เนี่ย เรื่องที่น่าห่วงที่สุดก็คือ การแพร่ระบาดของยาเสพติด และการจับกุมยาเสพติดที่เราพยายามที่จะ ถามมาโดยตลอดว่ายาเสพติดที่จับมาได้ทีละหลายล้านเม็ดเนี่ย ไปอยู่ที่ใด เมื่อวานก็มีการจับที่อำเภอเวียงแหงนะฮะ ตำบลเปียงหลวงนะหรือว่าบ้านเปียงหลวงเนี่ยนะฮะอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีพื้นที่ติดกับพม่า หลายคนก็ออกมาบอกว่าระวังยาเสพติดนะฮะตอนนี้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเอายาเสพติดมาขายเพื่อที่จะซื้ออาวุธ ท่านพูดผิดนะฮะ ทำไมผมถึงบอกว่าพวกท่านพูดผิด เพราะคนที่จะสร้างปัญหาตรงนี้นะฮะคือเจ้าหน้าที่ของพม่าเองนะครับ เพื่อที่จะใส่ร้ายด้อยค่ากลุ่มชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์ณเวลานี้เขาค้าเพชรค้าพลอยค้าทองค้าหยกนะฮะที่พูดอย่างนี้เนี่ยผมไปอยู่มาหลายปี นะครับไปเห็นของจริง ไปอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขามาทั้งในค่าย ทั้งเขตแดนทั้งการสู้รบไปวิ่งหนีหนีลูกปืนลูกระเบิดมาแล้วหลายพื้นที่ ดังนั้นเราจึงมีความสัมพันธ์กับแกนนำ ของกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่ม <coughs> แต่ปัญหาในขณะนี้เนี่ยนะฮะคือการสู้รบในประเทศพม่าที่กำลังขยายวงกว้างออกไป แล้วก็หลายพื้นที่มีการยึด นะฮะสามารถประกาศอิสรภาพได้ ปัญหาการสู้รบตรงนั้นเนี่ยนะฮะ เชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นานเนี่ยนะฮะอิสรภาพในพม่าจะเกิดความสงบก็จะตามมาถ้า นะฮะแต่มีท่านะครับ ถ้ารัฐบาลทหารพม่าหยุดรังแก หยุด อัตบัดสัตว์หยุดเบี้ยวคำพูด เพราะหลายครั้งทหารพม่านะฮะรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยนะครับ ไม่รักษาคำพูด อย่างการ มีการ ประชุมเกี่ยวกับเรื่องของกรณีปังหลง นะฮะที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยนะครับ เขาเรียกปังหลงหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะครับ ก็มีการใส่ยาใส่ ไซยาไนด์ใส่ยาพิษในอาหารในน้ำชาในกาแฟ ทำให้ผู้นำ ชาติพันธุ์หลายชาติพันธุ์นะเสียชีวิต นี่คือการกระทำของรัฐบาลทหารพม่า ดังนั้นจึงฝังรอยแค้นตรงนี้เนี่ยนะฮะมากขึ้นมากขึ้นเจ็ดสิบกว่าปี ทหารพม่าไม่เคยที่จะ ทำตามคำพูด เจ็ดสิบกว่าปี มีการทำสัญญาหยุดยิงหลายครั้ง และเมื่อกลุ่มใดก็ตามที่ทำสัญญาหยุดยิงอยู่อย่างปกติสุข โดยการไว้วางใจว่าทหารพม่าจะไม่รุกรานและ เราจะไม่มีการสู้รบกัน ก็เริ่มมีการทำมาหากินประชาชนก็เริ่มหลั่งไหลกลับมาตุภูมิของตนเอง แต่ทหารพม่าเมื่อเห็นว่า กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มนี้ทำสัญญาหยุดยิงแล้วไม่ทันระวังตัวก็ยกกำลังบุกเข้าทำลายเข่นฆ่าพ่อแม่พี่น้องประชาชน ตายกันเป็นเบื่อฮะ จากสภาพความเป็นจริงนี่ตายเยอะนะครับ แต่ที่เป็นข่าวเนี่ยนะก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยนะจึงทำให้ชาติพันธุ์เนี่ยเขาเลิกไว้วางใจ นะฮะรัฐบาลทหารพม่าหรือรัฐบาลพม่าที่มีทหารคอยหนุนหลัง มีทหารคอยบงการ ปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า จนมาครั้งนี้เนี่ยนะฮะเมื่อเขาสุดทนเขารวมตัวกัน แล้วก็ได้รับการสนับสนุน นะฮะ จากอาวุธนะจากหลายๆพื้นที่ ในที่สุดเขาก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ จนสามารถยึดคืนพื้นที่ได้เป็นจำนวนไม่น้อย อย่างกะชินนี่ลอยตัวแล้วนะฮะ อารักัน สบายแล้ว โกกั้งสบายแล้ว นะครับ แต่ก็ยังมีบางจุดบางบางส่วนที่ยังสู้รบกันอยู่ นี่กลับมามองทาง กะเหรี่ยงนะก็มีการยึดพื้นที่ได้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ารัฐบาลทหารพม่าทำตามสัญญาคำพูดที่เคยให้กันไว้ ด้วยการ ปกครองแบบสาธารณรัฐ นะแยกเป็นรัฐในการปกครองของแต่ละกลุ่มแต่ขึ้นกับรัฐบาลกลาง แต่สามารถมีกองกำลังป้องกันตนเองได้ และก็มีการแบ่งผลประโยชน์เข้าสู่รัฐบาลกลางทุกอย่างจบครับ และทุกอย่างสงบ แต่รัฐบาลทหารพม่าพยายามที่จะบุกรุกเข้าไปเพื่ออะไรฮะประโยชน์ของตนเอง เพราะในแต่ละพื้นที่ของชาติพันธุ์นั้นเนี่ยนะมีทรัพยากรเยอะแยะมากมาย ทั้งพลอยทั้งทองทั้งหยกนะแล้วก็สินแร่อื่นๆที่มีค่า จึงพยายามที่จะฮุบทั้งหมด แล้วก็ตบัดสัตว์เบี้ยวไปเบี้ยวมา นี่คือสิ่งที่สำคัญนะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศใดก็ตามในโลกนี้ หรือประเทศพม่า ถ้ารัฐบาลตบัดสัตว์นะรัฐบาลไม่จริงจังจริงใจโกหกหลอกลวงพ่อแม่พี่น้องประชาชนในที่สุดก็จะถูกทำลายเหมือนที่กำลังเกิดขึ้นในพม่าในขณะนี้ ที่มันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและก็ไม่มีใครยอมใครในขณะนี้ก็เพราะว่าเขาถูกบีบ ถูกรังแกมาโดยตลอดเช่นเช่นเดียวกับประเทศไทย ที่ประชาชนคนไทยถูกหลอก ถูกลวงนะ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทย นะ ถูกคนพวกนี้หลอกลวงมาโดยตลอดเมื่อถึงคราวเลือกตั้ง แต่หลังเลือกตั้งเสร็จก็ถูกทอดทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมาไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย เวลาจะไปหาเวลาจะไปพบก็ต้องถามว่ามีการนัดล่วงหน้าหรือไม่ นะมีการอย่างนู้นอย่างนี้หรือเปล่าแต่เวลาที่คุณลงพื้นที่คุณนัดประชาชนหรือไม่ นี่คือพฤติกรรมนักการเมืองของในประเทศไทยที่กำลังกำลังนำไปสู่ความ หายนะ ให้กับประเทศชาติ หายนะเข้าสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชน จนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ได้มีการรวมตัวของกลุ่มทหาร ผ่านศึก กลุ่มทหารนอกราชการ และทหารในราชการ ได้มีการออกมา ชุมนุมกัน แล้วก็มีการดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาแช่คมหอกคมดาบเพื่อที่จะปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่คือการแสดงออกอย่างชัดเจนรัฐบาลจะต้องจับตาดู รัฐบาลจะต้องเข้าใจบริบทที่พ่อแม่พี่น้องประชาชน และกลุ่มทหารเหล่านี้ออกมากลางกรุง หาไม่แล้วเนี่ยนะฮะรัฐบาลจะ ได้รับผลกระทบอย่างหนักอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกว่าประชาชนณเวลานี้สุดทนแล้วฮะ ผมเองเต่านินจาก็สุดทนเหมือนกัน วันใดก็ตามถ้ามีการรวมตัวรวมตนกันเพื่อที่จะทวงคืนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จากโจรที่มาในคราบของนักการเมือง ผมพร้อม และก็จะนำทีมงาน ทั้งคนไทยรากหญ้า และพี่น้องชาติพันธุ์ ลุกฮือขึ้นมาเพื่อที่จะทวงคืนสิทธิ อันชอบธรรมให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเช่นเดียวกัน และอีกปัญหาหนึ่งที่ผมได้พยายามบอกรัฐบาลตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วมาจนถึงรัฐบาลชุดนี้ นั่นก็คือการเตรียมพร้อม การให้ทางกรมการปกครองประสานกับความมั่นคงประสานกับหน่วยงานยุติธรรม และพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อที่ทำการสำรวจ สำหรับคนที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างถาวรในประเทศไทย พึงที่จะออกบัตร สิบปีหรือบัตรหัวศูนย์ ให้เขาได้ก็ออกไป คนไหนที่ได้สัญชาติก็ให้สัญชาติเข้าไป นะครับ แล้วก็แยกระหว่างคนที่มีถิ่นที่อยู่คนเก่าคนใหม่ออกจากกัน และเมื่อเกิดปัญหาใดๆก็สามารถที่จะแก้ไขได้ทันท่วงที แต่รัฐบาลไม่ใส่ใจ นอกจากไม่ใส่ใจแล้วนะยังให้ท้าย นะครับยังให้อำนาจนายอำเภอผู้ว่าแล้วคนเหล่านี้ก็ไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้น และก็พยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีใครก็ตามถ้าจะทำงานเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง แม้แต่มูลนิธิของกระผมเต่านินจาก็ยังโดนทั้งๆที่เราชนะคดีแต่ยังหลับหูหลับตาที่พยายามจะใส่ร้าย แล้วมาวันนี้เป็นอย่างไรครับการทะลักเข้ามาของ แรงงานไม่ใช่แรงงานนะของผู้อพยพที่หนีภัยสงครามจากประเทศพม่า หลายพื้นที่วันละหลายร้อยหลายพันคนที่จับได้ก็ส่วนหนึ่งและที่จับไม่ได้อีกจำนวนเท่าไหร่ ท่านสามารถรู้ได้ทั้งหมดหรือไม่ การที่ผมบอกว่าให้มีการสำรวจทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอเนี่ยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ แล้วก็จัดศูนย์จัดทำศูนย์ที่พักพิง ดังที่ได้ทำกันอยู่เนี่ยนะครับ เมื่อเข้ามาใหม่ก็ผลักดันเข้าศูนย์ นะ ไม่ให้ออกไปเพ่นพ่านปะปนกับคนเก่า ซึ่งก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นใครเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะผมเต่านินจาพูดเท่านั้นนะฮะ กำนันผู้ใหญ่บ้านหลายพื้นที่หลายจังหวัดหลายตำบลหลายอำเภอก็เริ่มออกมาพูด เพราะเขาเองก็หวั่นว่า คนเหล่านี้เข้ามาหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่ของเขาเขาแจ้งทางอำเภอแล้วอำเภอไม่ดำเนินการไม่สั่งการให้กำจัด ปัญหา ในที่สุดเขาก็จะต้องรับผิดชอบ และถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาก็เกรงว่าเขาจะ มีความผิด นี่คือความละหลวมของเจ้าหน้าที่รัฐนี่คือความละหลวมของรัฐบาล นี่คือความไม่ใส่ใจใยดี ของกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงมหาดไทยเป็นต้น พี่น้องครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มันเกิดขึ้นแล้ว และตอนนี้กำลังจะลุกลามครับ และถ้ามันลุกยาลามมากขึ้นเนี่ยนะฮะเราจะแก้อย่างไร คนไทยเองก็ยังถูกทอดทิ้ง ถ้าเราจะหันไปใส่ใจแต่คนที่อพยพเข้ามาหาข้าวปลาอาหารไปให้เขากินอย่างอุดมสมบูรณ์ เพราะหวั่นว่าสหประชาชาติ ยู เอ็น นะฮะจะตำหนิติติงแล้วคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย แล้ว คนไทยกลุ่มรากหญ้า แล้วพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขามีสิทธิอยู่ในประเทศไทย แล้วสิทธิที่จะได้บัตรประชาชน หรือ กลุ่มชาติพันธุ์ที่มีบัตรประชาชนแล้วเขาเหล่านี้ <coughs> จะอยู่อย่างไร นี่คือปัญหาครับ เพราะฉะนั้นทุกเรื่องทุกราวที่เต่านินจาออกมาพูดนั้นเนี่ยไม่ได้ต้องการผลประโยชน์เพื่อตนเองทั้งสิ้น แต่ ต้องการความสงบสุขความรักความสามัคคีของชนในชาติไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ใดก็ตาม แต่ณเวลานี้เราสนับสนุน ให้เกิดปัญหาอะไรบ้างครับหนึ่งปัญหายาเสพติด นะฮะยาบ้ากัญชาระบาด ทั่วประเทศ มีข่าวเข่นฆ่ากันตลอดทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาที ประเทศไทยก็จะกลายเป็นประเทศที่มียาเสพติดระบาดอย่างเสรีมากที่สุด ตามมาก็คือปัญหาอาชญากรรมที่กำลังเกิดอยู่ในขณะนี้ นะครับ นี่คือสิ่งที่เลวร้ายกำลังเกิดขึ้นกับประเทศไทย ประการต่อมาก็คือขบวนการค้ามนุษย์ที่จะเอาคนเหล่านี้ที่ทะลักเข้ามาจากประเทศพม่าแอบเอาไปส่งในพื้นที่ต่างๆโดยมีเจ้าหน้าที่รัฐบางกลุ่มบางพวกบางคนแอบหนุนหลังและก็รับทรัพย์นั่นคือการเก็บสวยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ตามมาก็คือกลุ่ม call center นะฮะเพราะคนเหล่านั้นเข้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เพราะไม่มีการแบ่งแยกไม่มีการแยกแยะตั้งแต่ต้นดังที่ผมได้บอกกล่าว เสร็จแล้วที่ตามมาก็คือขบวนการค้ายาเสพติด ซึ่งไม่รู้ว่ามาจากเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่ามาจากกลุ่มขบวนการอื่นๆ เพราะยาเสพติดที่จับมาได้ไม่มีการประกาศว่าเอาไปไว้ณแห่งหนตำบลใด และมีการทำลายมากน้อยแค่ไหนแล้ว เพราะเท่าที่ติดตามข่าวมาตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้เนี่ย หลายล้านเม็ดนะครับหลายสิบหลายร้อยล้านเม็ดมันไปอยู่ณแห่งหนตำบลใด นี่คือคำถามที่ต้องการคำตอบ นะครับ และปัญหาที่ตามมา อีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาของความมั่นคงครับ ประเทศไทยจะ ไม่มีความมั่นคงเลยณเวลานี้เพราะเราไม่รู้ว่าคนเข้าเข้ามาเนี่ย คนเก่าคนใหม่อยู่ณที่ใด <coughs> มันปะปนกันไปหมด แล้วเวลาเราเสนอไปท่านก็บอกมาว่า มันต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงมันจะไปมันจะไปกระทบเกี่ยวกับความมั่นคงหรือไม่ ก็มึงไม่ทำแล้วมันจะ ไปแก้ไขปัญหาเรื่องความมั่นคงได้อย่างไรณเวลานี้รู้หรือไม่ว่าจีนเทาจีนคอลเซ็นเตอร์เข้ามาในประเทศไทยเท่าไหร่ ขบวนการค้ามนุษย์เบิกบาน นะปิติยินดีที่ได้ทำมาหาแดกในประเทศไทย เท่าไหร่ และขบวนการค้ายาเสพติดเท่าไหร่ ขบวนการที่จะมาปลุกปั่นเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงเท่าไหร่ นี่แหละคือสิ่งที่ผมบอกว่าต้องแยกคนออกมาเป็นกลุ่มๆ แต่ถ้าไม่เชื่อกับผมเต่านินจา รอเถอะครับอีกไม่นานนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าประเทศไทยเดือดร้อนอย่างแน่นอนครับ